ก็เป็นปีวันเลี้ยงเขาค่ะเนาะปีวันค่ะมาไก่น้อยครับปี นั่นก็เป็นปีอ่าเอ็กกะโอ้ล่วงครับเอ็กกะกันนะ ก็สี่เจ็ดกันนะโอ้โหรถตีไก่ทอดไก่เลี้ยงไก่อ่าน้องสาวเขานั่นก็อยู่จุ่มเดียวกันเหมือนเก่ากันนะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงกอกแตกเสียงกอกแตก โอ้พันเอกปัดไปแล้วปียาตายแล้วปียาตายวะอืม อ่าปีหลังเมืองตายนะจุ่มปีหลังเมืองเขาตายก็ฮะ โอเคอ๋อสายเลือนก็ตายแล้วเนี่ย จุ่มปีก่อนเขาเนี่ยตายนะสายเลือนตายเขาเนี่ยยับไปที่กันนะกแก้วกันนะ เอากว่าข้ามเป็นยังข้าเลยอยู่ มาเหลือตึกหาเกมหนึ่งไหมครับเลยทางสองเกมกันนะ พอปีก็เตะอะไรอยู่สองร้อยบาทนี่ครับจุ่มละปีกันนะ เอาเตะตกจุ่มละเอาหนึ่งก็ห้าสิบห้าสิบบาทนี่ครับเนาะเพื่อกาปีเรื่อยๆก็ไล่เรื่อยๆนะครับนะ พอปีเรื่อยๆก็ไล่เรื่อยๆ อืมมาด้วยครับ มาส่งที่ติดตามมากันนะ เรื่องคำปังเรื่องคำเนี่ย โอเคมาก็ได้จุ่ม สายเย็นของในรถสายเย็นของในแบบนี้เปิดที่ขนาดมือก็อยู่ไว้ห้องไฟฟ้าครับอยู่ไว้ห้องไฟฟ้าในครับนะ จุ่มสายเย็นของในก็อยู่ไว้ห้องไฟฟ้าแล้วก็จุ่มหนึ่งของในแฮมรู้จุ่มหนึ่งใจจอมของในอยู่ไว้ตึกติดคอนาฬิกานะครับ ตึกคอนาฬิกาฮะ อืมพี่คือเขานะ กับปีเหล่าค่ำเขาก็อยู่ห้องไฟฟ้าฮะ เนี่ยก็ใจเลี้ยงกับใจลาวเขานะ ใจเลี้ยงกับใจลาวเขาอยู่ไว้เครื่องมินอ๋อจำจำจุ่ม อ่าเล็บจำจุ่มหนึ่งนี่เออจำจุ่มหนึ่งอะนะจุ่มหนึ่งจุ่มสองอ๋อจุ่มหนึ่งกับจุ่มสามจำกันค่ะนะผมพอไกลกันไกลครับ ข้ามมาต้นเล็กเขาโหน้องสีเลือนเหี่ยมต้นเล็กเขาละ ก็คาว่าสามอ๋อเจ็ดโมงควายไหนเขารู้นะ พวกเตรียมก็กว่าฮะก็คือทางสองสองจุ่มฮะนะคือทางสองเกมฮะเดี๋ยวสองจุ่มคือทางสองจุ่มนะโหน้องสีเลือนนะอย่าไม่ใจคือทางสองจุ่มผมตั้งก็เขาเกมไปไว้ครับ เขาเกมไป อ่าลุงพันเอกเขาได้รู้ลุงพันเอกเขาอยู่บนฟ้านะอยู่ไว้กอกแก้วครับอ่าเออเขาช่วยกันแล้วเนาะใส่เรือนก็ปีก่อนเขาปีลาเขาเนี่ยนะ น้องเกมสู้ๆโอเคครับพี่เกมเขาเนี่ยก็ พี่เกมเขาเนี่ยก็อยู่ไว้ อู่เล่นะครับเนาะ พี่เกมกับปวดมังกรไฟเขาเนี่ยอยู่อู่เล่นะจุ่มเขาเนี่ยนะ พยายามอยู่จำๆกันไว้ครับธรรมะใต้ก็น้องลามกันเขาห้าน้องลาว ตั้งคำยังนะคือสองเกมนะ สองเกมสามเกมอ๋อ มาไม่ทันโอ้ปัดมาไม่ทันอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้เพิ่งเกมหนึ่งเอง ยังเหลืออยู่สามเกมฮะ เล่นเรียนจอมพองคาพี่จอมพี่จอมมาเอาคา อันนี้ก็ตึกสร้างไว้นั่นแค่อยู่นะมาส่วนทั้งสี่สิบเอ็ดก็ครับเฮ้ยใจเมืองเขาตายฮะจุ้มใจเมืองเขาตายฮะนะ จุ้มใจเมืองเขาได้อยู่ไว้ลงสีครับเมื่อเหลือนี่ก็เหลือสองก้อยครับ เหลือสองก้อยครับเหลือไว้ปีเครือปีเครือผมจะปีเครือก็จะเป็น อ่าปีวันเลี้ยงฮะนะ เปียกาเขาเนี่ยก็ไปย่าคนฮะมาเหลือเปียกาเขาเนี่ยอยู่กลางวงฮะนะ อยู่ไว้กลางวงฮะอยู่ไว้โพสีนกเขตปีมาสกีนี่ครับเนาะมันจะโพสีนกลืมดูเวลาค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรน้องเรายังเหลืออยู่สองเกมสามเกมเหลือสามเกมวันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเองเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขารอเกมเขารออยู่ในเกมได้นะไม่เป็นไรอันนี้เพิ่งเกมแรกเอง ยินจมพี่ขวัญ ขวัญรักแท้ดูแลไม่ได้ขอบคุณที่กดแชร์ให้ครับมาไม่ทันเหรอพี่กรณ์อ่ะพี่กรณ์อ่ะ ขวัญอ่ะมาไม่ทันเหรอ เฮ้ยเบียกะเห็นนั่งกันนี่ทำวัดอ่ะเอาเอาไปหนึ่งไลค์วัดเตียนนี่เขาก็ <laughs> หนึ่งไลค์เอาไปหนึ่งไลค์ ใจยกขาหวังยินจมทันตั้นขาโอ้ขึ้นอยู่สองสามขึ้นสามเกมกันนะพี่กรณ์นะ ขึ้นอยู่สามเกมอ่าเกมที่หนึ่งเอาเกมที่สองเกมที่สามนี่ก็ยังมีอ่ายังมีโอกาสที่รุ่นรุ่นแทงหานะยังมีโอกาสรุ่นแทงเดี๋ยวเกมกำลังชุนเกมที่สี่นี่ก็เข้ามาถ่ายรูปจ้อมกันครับมาถ่ายรูปจ้อมกันครับ เขาลงถ่ายรูปจ้อมกันทำภารกิจสวยๆใส่ชุดเหมือนกันนะใส่ชุดก็เขาถอดเสื้อครับผู้แต่งตัวผู้หญิงแต่งตัวเจ้าก็เลยนะอันเป็นผู้หญิงครับผู้เป็นคนใจหนึ่งก็ใส่ชุดเหมือนกันหมดครับเอาชุดกามกันนะชุดที่ซักไลชุดที่ถอดเสื้อนั่นโอเคมากกว่าด้วยทั้งจุ่มจุ่มหลายๆชุดนำกันนะเมื่อเร็วนี่นะ จุ่มปีกวนเขาเนี่ยเลยกว่าสี่ก้อฮะเก็บกว่าปีนึงแล้วฮะ อันตั้นเดี๋ยวนะครับปีกวนฮะ อันตั้นเป็นว่าเออตั้งเป็นมีคนนี่ ลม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 ระวังระวังปีเราระวัง อ่าปีกวนเขานะให้ปีกวนนะมือสันในค่ะนะอันนี้ก็ปีกวนฮะโหแคนสาขาสาม คนละแคนเตรียมเนี่ยค่ะฮะอ๋อเตรียมเตรียมอยู่ครับก้อยกาสาขาสามเนี่ยเตรียมเพิ่มอยู่แทงหมวก แทงสองวันสามวันในขณะว่าพวกมือค่ะนะ พวกใครเขาก็อย่าลืมตักมาค่ะอย่าลืมติดตามเขาไว้ค่ะนะ อย่าลืมติดตามเขาไว้ โอ้พี่เหลาเนี่ยเจ็บนักมาหน่อย ใจเราเขาเนี่ยตายเขานะใจเราเขาพี่คือหันโอ้พี่คือหันก็ร่วมฮะ ผมจะพี่คือหันนะดอกอ๋อพี่คือหันกับกล้วยทั้งก้อเนี่ยโอ้มีสิทธิ์จุบเลยนะ มีสิทธิ์จุบเลย เอาถูกแล้วมาเนี่ย ปีคือหันปีคือหันเลยฮะนะจุ่มสามเลยนะ ข้าตักว่าเอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะตักมาค่ะเป็นยังครับ อ่ามือเหลียวนี่ก็ตึกเกมให้ค่ะไปจ้างหับค่ะไปจ้างเป็นก้อนตัวกันนะพอแทงสองวันเดชไปเพิ่มก้นแทง เดี๋ยวเพิ่มแค่แทงครับ
กินให้หมดเลยลูก
มือเหลียวนี่สี่สิบก็หาสาขาสามนะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มอ่า แทงสองวันสามวันเลยครับไปรีวิวเกมนะอินค่ะนะก็อย่าลืมตักมาคาแทงขึ้นใหม่ครับ พี่คือหานะจุบกันนะเฮียมสนใจฮะนะเอาวะเลยว่าเอาหนึ่งเด็กสามว่า จุ่มมันก็ไปอะไรกันนะแล้วก็จุ่มชายเย็นไฟหักเขาปีเราเวลาคำเขาก็ไปไปแง่ก้นหานะจุ่มในก่อนนะจุ่มในอยู่ไว้จำจำห้องไฟฟ้าฮะ อยู่จำจำปังไหนกันนะจุ่มหนึ่งในก็โอ้จุ่มหนึ่งในก็ไปแง่เขารู้เนี่ย จุ่มหนึ่งเนี่ยนะ โอ้แง่ดังกูนะโดดเรื่องแง่ดังกูนะดังสูงสูงเลยนะพี่ตั้มเรียนจ้อมขาลาอ๋อเรียนขาเราพวกเขาเรียนเขาแต่ที่หันคนตัวเองฮะ ข้ามจังตัวเขาค่ะนะ พวกเขาเรียนข้ามหูว่าจุ่มแล้วจุ่มแล้วอยู่กันแล้วแล้วก็จุ่มแล้วอะไรคิ้วนำค่ะนะอ่าอย่างนั้นเขาได้เป็นก้นตัวเองฮะเขาเป็นก้นสร้างเขาเป็นก้นตัวเองฮะ เขาเรียนอะไรครับ อ่าจุ่มสายเย็นเขาเนี่ยก็ เออจำจำกันเลยเนี่ยตั้งจุ่ม ตั้งจุ่มในเขาเนี่ยนะตั้งจุ่มหนึ่งเขาเนี่ยนะ มันพวกไก่กันเนี่ยนะพวกมาในตั้งแง่กันเนี่ย โอเคถ้าก็ตัวจุ่มหา จุ่มหาอยู่หอนาฬิกาฮะนะหอดูลาวในขนอจะหอนาฬิกาว่ากับของกับเขียนไว้พูดนะที่เขาใครเรียนไอเราไอเราเนี่ยมาส่วนตั้งสี่สิบข้อนะ เออใจเมืองเขาเนี่ยรู้ ใจเมืองพี่ใจเมืองเขาเนี่ยก็ไปตายกันนะพี่ใจเมืองเขาเนี่ยก็ เออเขาติดจุบก้นเขาก็อยู่วันนี้เออแล้วลงมากูก็เออลงมาตีเออเนี่ยได้ถอด ชื่อถอดคู่ไง อ่าจนปีวันเขาเอาปีวันเนี่ยอยู่ก็เหลืองไว้เนี่ยนะตั้งเนี่ยนะนะ อยู่แค่เท้าก็เหลืองไว้นะปีวันเนี่ยนะมาเนี่ยนะ เออไก่น้อยอ่าปีเนี่ยเขาได้เหลือก็เหลือไว้ผมจะเล่าเดี๋ยวสามโก้แล้วเนาะตายกว่าไก่น้อยตายกว่านะเออเปียกไก่เนี่ยกวนละสายเหลืองปั๊บที่ยากกว่านะ โอ้จุ่มน้องสาวเนี่ยเหลือก็เหลือไว้แล้วเนี่ย เหลือน้องสาวไว้แล้วเนี่ยห้องไฟฟ้าด้านหลังก็มีคนนะน้องสาวนะระวังนะใครไม่ต้องขอ ใครไม่ต้องขอเข้าเคียน กับมันครับอย่างนี้ ยังไงมันก็ไม่รับ โอเคไม่เป็นไรครับ ไม่ขอก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เนี่ยผมไม่ได้บังคับนะครับ โอ้จุบเลยนะจุบเลยครับ คนเรียนเป็นคนเขียนมันลายลายคันเอาปี เนี่ยนะฮะ อ่าผู้รับความถูกได้ครับเปลี่ยนไปแล้วครับเรียบร้อยครับ เอ้ยน้องสาวจุบกวนไรฮะนะมาเร็วเนี่ยนะแล้วก็จุ่มปินน็อตเขาในรถปินน็อตเขาในเหลือก็เหลือว่านะพูดจุบอะไรกันนะก็มีสิทธิ์ลูกอะไรแทงกันนะ เอฟ ซี ครับพี่เอาข้ายินจมนำนำครับ ยินจมนำนำครับ มาเร็วนะก็คือเหลือสามสิบสี่สามสิบเอ็ดก็ฮะ เออจุ่มเขาในก็ไปตายอยู่รู้เนี่ยอยู่ผิดเนี่ยนะโอ้ยกวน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 เรียบร้อยเรียบร้อยเขาเนี่ย อ๋อใจเมืองไปเอานะใจเมืองไปเอานะ เอาลูกน้องสาวเขาเนี่ยอ๋อเตี้ยเขาเนี่ยตายหมดรู้เนี่ย จุ่มสิบสองเนี่ยตายหมดนะยิ่งปอดกับปิญญาเขานะ ตายหมดนะฮะก็เป็นยังนะยังเหลืออยู่ละเกียนอย่างสามเกมสี่เกมฮะ ขั้นปีครับคือว่าครับคือหนึ่งเก้าสี่เจ็ดครับสตาร์ว่านะสตาร์ครับอยู่ไวนะแต่อยู่ไวนี่ฮะนะ อืม โอ้สังหารเรื่อยๆนะจุ่มเลยคิวน้ำกับมันกินนี่นะ อ่าจุ่มเปียกกานะก็จุ่มเปียกนั่นก็เลยสองก้องกันรู้ สี่วัน มาสุดทั้งสี่สิบเจ็ดก็ครับแกนเปียกกาเขาใจเมืองเขาในรถใจเมืองอะไรก็หนึ่งนี่กันนะ ใจเมืองเขาปีวันเขาเนี่ยนะ แล้วก็จุ่มปีเกมเขาในรถจุ่มปีเกมเขาในรถถึงยากวนนะผู้ลงของในได้นะ จุ่มเขาในก็ไปแล้วเสียคิวครับ พวกเปียกก็เต็มเลยคิวนั่นน่ะเขามังดีๆนะ ถ้าใครตายครับก็เลยคิวเยอะได้ปัดเดียว เขาแล้วครับกินแล้วครับ อืมอืมอืม ช่วยกันทำฮะ อะไรเป็นจุ่มจุ่มหมายสามเนี่ยนะอยู่กันนี่นะ มันจะหรอ มันจะนะ ว่าจุ่มจุ่ม จุ่มหมายหนึ่งเขาอ่ะ อ๋อจุ่มปีวันเขานะ จุ่มหมายสองฮะจุ่มหมายสองค่ะจุ่มหมายหนึ่งเขาก่อนนะ เนี่ยจุ่มหมายจุ่มหมายหนึ่งเขาเนี่ยอยู่กลางอีเดียวว่ะ พอมีพวงสองลูกเตะหันมดเขาอยู่ อัลโหลอัลโหลเข้มนะฮะ เดี๋ยวก็เลยไว้นะด้วยนะจอมนะเดี๋ยวจะจอมก็เลยไว้นะ นั่นจุ่มกันได้เลยกว่าสามก็ นั่นก็เลยสามก็นั่นเลยสองก็ ถ้าจุ่มปีกวนเขาเลยนำนะ จุ่มปีกวนเขานั่นเลยกว่าเก้านะห้าก็ สิบสองก็นะ จุ่มสายเหลืองเขาเลยกว่าสิบสองก็ครับสร้างลายเกมค่ะสี่เกมค่ะนะ สร้างสี่เกมค่ะ เกมกำเนิดศูนย์ก็ลงถ่ายรูปจ้องมันครับพี่เคอร์ครับ เดี๋ยวนี้เตือเตือสร้างเกมเดี๋ยวไว้ เกมที่หิมเสียงกันเนี่ยเดี๋ยวที่สองเกมค่ะนะ อืม อืม จุ่มเขาเนี่ยเลยกว่า สิบสามก้อนแล้วเนี่ย ตั้งหลังก็มาได้ปะเวลาเขาเลยคิวเยอะนะ จุ่มเขาเลยคิวเยอะนะ อ่ะ รวมยังเนี่ย แล้วแต่ว่างเลยด้วย แล้วแต่ว่าง กว่า เลยไปเสียนะค้างนั่นน่ะ รถอะ ทางตั้งบนห้าห้าพี่ยามเป็นนักก็เนี่ยสองเกมสามเกม เปิดไว้ในห้องค่ะอย่าออกห้องนะ เปิดไว้ในห้องครับ รหัสความปิ่นนะเรียกห้องความปิ่นนะ ห้องก็ยุบค่ะนะเอามันเก่ามันเดียวห้องครับเพราะตายก็เปิดในห้องครับ อืม อ๋อจุ่มจะเราเขาเปียกไปเออ เฮ้ยเฮ้ย อืมเห็นหมดอ่ะ มันหอมกับไงฮะมันหอมเขาเรื่อยๆมั้ย อะไรเนี่ย อืมเขาเนี่ยแหละจุ่มเขาเนี่ยจุ่มหาเนี่ยเขาอะไรกว่าอะไรก้อนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าก้อนนะ ไปเกมเขายังเหลือที่ฮะ ไปเกมเขาเนี่ยแบบตรงฮะนะ กินหมู <laughs> น้องนะมา กินหมูครับหมูย่าง เออแต่เบื้องเหลือก็เหลือก็เลยเนี่ย จุ่มเขาเนี่ยเหลือกองก็ได้อยู่กลางดีเดียวนะลูกของได้อีเราเนี่ยแต่ว่าลูกได้หัวแตกอะ กาเกียมอ่ะ <laughs> เหลือก็เหลือก็เดี๋ยวผมมีความหวังแล้วนะทำไมคิวเนี่ย เออ ไอ้จุ่มน้องสาวเนี่ยอะไรกว่า อะไรคิวเนี่ยเปียกคิวนะ สู้ไปกวนทำไรครับ จุ่มไปกวนเขาเล่นนำกว่านะ จุ่มเขาเนี่ยนะ หกก็เจ็ดก็แปดก็สิบสามคิวฮ จุ่มลุงพันเอกเขาเนี่ยนะพันเอกสายเหลืองอ่าพี่ลาวกับพี่กวนนะเขาเลยกว่าสิบสามคิวครับ อืมเฮ้ยกว่าให้พี่เกมขาน้องเมย์กว่าเว้ย เฮ้ยจุ่มพี่เกมของขาน้องเมย์กว่าเว้ย เออพี่เกมขาน้องเมย์กว่านะจุ่มเขาเนี่ยเลยสามคิวให้นะ ตึกกว่าตรงไรครับพี่เนี่ย ตักกว่าตรงไรครับพี่เนี่ยติ๊กกว่านี่นะตักกว่าติ๊กกว่าเฮ้ยพี่พี่เกมกว่าพี่เกม อืม เราเรียบร้อยฮะ คือสองก็คือวัดกับพี่หลับคำเมืองนะ เนี่ยเขาเนี่ยทำเหมือนเนี่ยจุ่มสองจุ่มเนี่ย อืมให้กันเนี่ยคนเนี่ย โอ้โหโอ้โห จุ่มอะไรเยอะสองคนเนี่ย สองคนเนี่ยก็เพียวดีดีวะอืมอืม พอไปหลับคำผมสวนให้เขาฮะ ไปไปไปหลับคำกว่าตั้งหลังตั้งหลังเรียบร้อยครับนะ โอ้เลี้ยงไก่น้องสาวเขาเนี่ย น้องสาวเขาเนี่ยเลยแล้วก็แปดเก้าสิบสิบสิบสองสิบสามสิบสี่เขาเนี่ยเลยสิบสี่ก็ มาสิบสองเลยหรอ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอะนะ บัวเลยทางตัวเนี่ย พวกเขาไล่ทางได้สนาไปก่อนเขานะพวกเขาไล่สองก้อนได้นะ พวกเขาไล่ทางสองก้อนได้เขาได้สนานะเกมไหนนะ เออเรียบร้อยเขาได้สนากว่าครับ เขาไล่กว่าก็เออ มาเตะจำนะฮะเกมไหนเขาได้ไล่เพียงเขานะ พัดบัวได้เขาได้ก็ไล่กูเกมเนี่ย หลายก้อนเนี่ยหกแปด สิบสี่นะเขาได้ไล่กว่าครับหรือก็เดี๋ยวไว้ให้นะโอ้ยาปีก่อนเขาได้ไล่ได้ จุ่มปีก่อนเขาได้ไล่กว่า ไล่กว่าไล่ก็ห้าก็หกก็เจ็ดก็แปดเก้าสิบสามนะปีก่อนเขาไล่สิบสามแล้วก็จุ่ม น้องสาวไข่ทอดเขาเนี่ยไล่กว่าสิบสี่ครับเขาได้ไล่กว่านะเกมไหนนะแล้วก็